ขอเจริญสุขเจริญพรผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลาย วันนี้ได้มาพบผู้ที่มาทำบุญตักบาตรในปีชง การทำบุญตักบาตรปีชงนี้ นิมนต์พระมาเก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์ ให้เป็นสิริมงคล ที่ได้รับปีชง การได้รับปีชงนั้น ว่าจะประสบอย่างนั้นอย่างนี้ การประสบเคราะห์กรรม ในปีชงนั้น ถือว่าเป็นกรรมเก่ามาปรากฏในปัจจุบัน หมายความว่าคนที่จะประสบเคราะห์กรรมในขณะที่อยู่ดีๆมีเคราะห์กรรม เช่นกล่าวหาใส่ร้าย เรื่องที่ไม่เป็นจริง หรือเป็นจริงก็ตาม เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านให้พิจารณากรรม ตนกระทำลงไป ถ้าทำดีอย่ากลัว เคราะห์กรรมอยู่กับการกระทำของเรา คนอื่นทำให้เราก็หาไม่ ถ้าประสบถือว่าอดีตชาติได้กระทำกรรมที่ไม่ดี เช่นเคยกล่าวร้ายแก่ผู้อื่น ด้วยคำหยาบคายให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจ อันนี้คนเราไม่เคยคิดพิจารณา จะโทษปีชงอย่างโน้นอย่างนี้ คำว่าชงนี้ก็ต้องมีคนชงให้ บางครั้งก็ชงกินเอง บางครั้งก็ชงให้ผู้อื่นกิน เปรียบเสมือนชงการกระทำของเรา ดังเช่นบางครั้งกระทำกรรมไม่ดีให้แก่ผู้อื่น ได้เจ็บช้ำน้ำใจเสียชื่อเสียง ให้เสียทรัพย์สมบัติ เสียหน้าเสียตา เสียหน้าเสียตาก็หมายความว่า เคยพูดเดิมนินทาใส่ร้ายป้ายสี ทั้งทั้งที่เราไม่รู้ว่าเราได้ทำลงไป หรือทำกระทั่งที่เรารู้รู้อยู่ อันนี้คนส่วนมากไม่เคยพิจารณาการกระทำของตนเลย ถึงที่เราเกิดความทุกข์ใจทุกข์กาย ได้อายจากการด่าทอของผู้อื่น หรืออับอายจากการกระทำของตนเอง เพื่อกระทบผู้อื่นเมื่อมาถึงตนแล้ว เราเคยทำกรรมให้ผู้อื่น ไม่เคยคิดว่ากรรมจะมาหาตน ก็คือย้อนเข้ามาใส่ตนนั่นเอง ส่วนมากไม่เคยคิดในเรื่องการกระทำของตนอย่างนี้ พระชินสีห์ทรงสอนเวไนยสัตว์ เราด่าเขา เขาก็ด่าเรา ให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเรา ให้ลาภเขา เขาก็ให้ลาภเรา เรายกย่องสรรเสริญ เขาก็ยกย่องสรรเสริญเราเหมือนกัน อันนี้ตอบแทนของกรรม คือทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว เช่นโยมทำวันนี้ นิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์บนบ้าน แม้จะถวายพระพุทธรูป ถวายเครื่องไทยธรรมจะเป็นกัณฑ์เทศน์ หรือสังฆทานถวายพระทุกองค์ เรียกว่าชงถูกต้อง มิได้ให้ไหใหญ่ล้นไหน้อยไม่เต็ม ถ้าจิตใจโยมคิดอคติ มีคนอยู่เก้าคน โยมก็ชงคนเดียว ที่เหลือนั้นแปดคน จะคิดอย่างไร อันนี้เขาเรียกว่าชงไม่รอบคอบนั่นเอง เป็นกรรมเหมือนกัน ชงไม่ค่อยถูกต้องเท่าที่ควร ทั้งทั้งที่ไหใหญ่ล้น ไหน้อยไม่พอครึ่ง หรือไม่พอค่อนไห อันนี้ก็จะเป็นปีชงที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไรนะ ถ้าเป็นปีชงให้คนอื่นเสมอภาพกัน ปีชงนั้นก็จะ นำความสุขความเจริญมาให้ท่านเจ้าภาพ แต่ถ้าชงผิด ชงไม่ถูกต้อง ชงลำเอียง ชงอคติ ดังเช่นโยมชงกาแฟ สมมุติว่าโยมเลี้ยงโต๊ะจีน เป็นร้อยร้อยโต๊ะ ชงกาแฟสิบโต๊ะ ที่เหลือเก้าสิบโต๊ะโยมไม่ชง คนที่ไม่ได้ ถามว่าเก้าสิบคน จะคิดอย่างไร อันนี้ก็ใจเขาใจเรานะ ถ้าไปคิดคิดดู เรา เกิดปีชงอคติ ทำให้คนอื่นไม่พอใจหรือไม่ ภายหลังกรรมอันนั้นก็มา เป็นปีชงของโยมเหมือนกัน ถ้าโยมคิดอคติ โยมไม่คิดอคติ ไม่ได้สนใจว่าเขาจะทำอย่างไร อันนั้นก็เป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่ง คนโดนปีชง ก็คิดให้รอบคอบว่า มันชงถูกต้องหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นปีชงก็มีความทุกข์เรื่อยเรื่อยไป ดังเช่นสามีภรรยา สมมติว่าภรรยาตกปีชง ภรรยาก็รู้ว่าปีนี้เป็นปีชง ตามหลักของหมอ อันนี้อาตมาเปรียบเทียบให้โยม เอาไปพิจารณาดู คู่สองสามีภรรยา ส่วนภรรยาตกปีชง ตื่นเช้ามา ภรรยาก็ชงกาแฟ ไปวัดทุกวัน ทั้งเช้าทั้งเพลประเคนให้เจ้าหัวเนี่ยนะ ทำตลอดปี สามีก็มองดูว่า มันใช่ตกปีชงถูกต้องหรือเปล่า ทั้งทั้งที่สามีเข้าสวนลำไยเข้าสวนยางเข้าสวนมะละกอ เช้ามาก็เข้าสวน ทำมาหากินอยู่อย่างนั้น โดยที่ภรรยาตกปีชง ไม่เคยจะชงกาแฟให้สามีกินเลย อันนี้ก็น่าจะคิดเหมือนกันนะ สามีจะคิดอย่างไร ถ้าภรรยาไปทำบุญชงให้เจ้าหัวอยู่ประจำ ไอ้ส่วนที่เรานอนเคียงข้างลุกขึ้นแต่เช้าเข้าสวน ไปทำการเกษตรเลี้ยงปลาทำนองนี้ไม่เคยชงกาแฟกิน แต่ดันเอากาแฟไปชงให้เจ้าหัว แล้วเจ้าผัวจะคิดอย่างไร อาตมาพิจพิจารณาดูแล้ว ถ้าอาตมาเป็นคนสวน ก็คิดน้อยใจ เพราะว่าปีชงอย่างนี้ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ส่วนเรา คู่ผัวตัวเมียกัน พยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะให้ครอบครัวนี้มีอยู่มีกิน รวมทั้งบ้านทั้งช่องให้มันเจริญรุ่งเรือง อันนี้ปีชงไม่ค่อยได้เรื่องนะ ถ้าจะให้ได้เรื่องจริงๆก็ภรรยา ตื่นเช้ามาก็หุงหาข้าวปลาแล้วก็ชงกาแฟให้สามีกินก่อน จึงชงไปให้เจ้าหัวที่วัดวาอารามไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้อิจฉาคนเจ้าหัวนะ พูดเรื่องจริงในเรื่องคนปีชง บางคนก็อาจจะ ด่าอาตมาได้เหมือนกันนะ ไอ้นี่คล้ายๆว่ามันสัปปดน พูดส่งเดชส่งเดาไป ก็สุดแล้วแต่จะว่าคนมีปัญญา ก็ต้องพินิจพิจารณา ไม่ใช่รับหูรับตาเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนี้โดยที่เขาไม่ได้พิจารณา คนเราที่ทำอะไรอะไรผิดขาดสติปัญญาก็ควรจะหยุดนึกคิดได้แล้ว สมัยนี้ เป็นยุคที่หูตาสว่างไสว ทำอะไรมันเกิดประโยชน์ ทั้งในความรู้สึกทั้งในความสามัคคีต่อกัน หมายความว่าทำดีก็ต้องให้มันได้ดีทั้งครอบครัว ไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งได้ดีคนเดียว อันนี้เขาเรียกว่าชงไม่ถูกต้อง ชงแล้วทำให้มีเคราะห์เข็นเอ็นร้อน อยู่ไม่ถูก ชงแล้ว ทำให้ครอบครัวเป็นทุกข์ ทำให้คนข้างเคียงเป็นทุกข์ ทำให้ญาติเป็นทุกข์ได้เหมือนกันนะ จะทำอะไรก็ต้องใช้สติปัญญาใช้ความคิด ดูเสียก่อนทำอย่างนี้ถูกหรือไม่ ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาเชื่อคนที่หวังผลประโยชน์ แนะนำสั่งสอน ทั้งทั้งคนอื่นนั่น เขาได้ประโยชน์แต่ครอบครัวของเรานี่เสียประโยชน์ก็ต้องคิดบ้างนะ เพราะการกระทำกรรมนี้ มันจะย้อนเข้ามาหาเจ้าของเอง ทำให้เจ้าของนี้กินแหนงแคลงใจญาติพี่น้องสามีภรรยาลูกเต้าเหล่าหลานที่อยู่ด้วยกัน เขาจะคิดว่าทำบุญด้วยศรัทธาเฉยๆโดยไม่มีสติปัญญาพินิจพิจารณา คนเรานี้เกิดมาถ้าคบบัณฑิตก็จะมีปัญญา ทำอะไร ตรงไปตรงมา ก็จะเกิดความสุข แล้วก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าทำอะไรแล้วมันไปกระทบคนใกล้ตัวญาติพี่น้อง สามีภรรยา กรรมกรรมนั่นก็จะพาให้ตกนรกอยู่ร่ำไป แต่ถ้าทำดังที่อาตมาพูดมานี้ ทำดีดีปีชงมันก็ดีตลอดปีไม่ว่าปีไหนไหนก็ชงแต่มีลาภมียศมี เกียรติมีบริวารมีความสุขอยู่ตลอดเวลาอันนั้นเรียกว่าชงถูกต้องตามตันติประเพณีที่โบราณบัณฑิตคิดดีแล้วสอนดีแล้วประพฤติตามแล้วก็จะเกิดสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลทั้งชาตินี้และชาติหน้าโดยไม่ต้องไปว่าปีชงจะได้รับทุกอย่างนั้นทุกอย่างนี้ก็เพราะว่าชงดีๆก็อยู่ที่หัวคิดของคนทุกคนให้พิจารณาว่าจะชงให้ใคร ชงไปแล้วจะเกิดความเจริญก้าวหน้าหรือจะเกิดความเสื่อมทรัพย์สินเงินทองที่ลับหูลับตาชงส่งเดชส่งเดาโดยที่ไม่ได้กลับคืนมาไม่ว่าจะชีวิตจิตใจหรือสิ่งตอบแทนเป็นวัตถุแก้วแหวนเงินทองอันนี้ถ้าทำถูกปีชงก็จะมาหาเรานะทุกทุกปี ชงให้กินไม่ใช่ชงเสีย ชงเสียนั้นเขาเรียกว่าชงไม่ค่อยดีชงแล้วไม่เกิดปัญญาชงแล้วทำให้มืดบอด จิตใจไม่เกิดปัญญาทรงทรงเดชทรงเดาไปโดยไม่ใช้สติปัญญาขององค์สมเด็จพระสัมมา อันนี้เรื่องปีชงของคนที่จะได้รับ ก็อยู่ที่คนกระทำนั่นเองจะชงดีหรือจะชงไม่ดี ถ้าชงดีก็ต้องคิดเห็นปู่ย่าตายายคนใกล้ชิดญาติพี่น้องลูกหลานเหลนโลน ไม่ใช่ว่าบริวารเขาช่วยทำงานทำการทั้งหามรุ่งหามค่ำแต่เรา ได้เงินมาจากบริวารเขาเก็บให้รักษาให้แต่ไปชงให้คนอื่นกินคนบริวารจะคิดอย่างไร อันนี้มันเป็นเรื่องชงผิดที่นะ ถ้าชงถูกที่ก็คงจะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงบริวารที่เราอยู่มีเงินมีทองมีข้าวมีของก็เพราะบริวาร ถ้าบริวารทางสัตว์เดรัจฉานก็เช่นหมูหมากาไก่สิ่งที่เฝ้าบ้านให้เราได้รับประโยชน์จากเราชงให้รับประทาน แต่ถ้าคิดไปชงให้คนอื่นส่วนบริวารของเรานั้นอดอยากถามว่า บ้านของโยมจะมีความสุขหรือไม่ถ้าชงอย่างนี้บ่อยๆถามว่าหมาจะเฝ้าบ้านให้หรือเปล่า ก็คงจะไม่เฝ้าคงจะไปหากินบ้านอื่นมันเป็นเรื่องของการที่จะประทังชีวิตเพื่ออยู่รอดนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแน่นอนที่สุดจะทำอะไรก็ต้องใช้สติปัญญาเมื่อปีชงเข้ามาทำอย่างไรจะหาย เราก็ต้องใช้สติปัญญาแก้ไขทำอย่างนี้ก็คงจะดี อย่างเช่นมีแก้วแหวนเงินทองได้มาในปีนี้ไม่ว่าจะได้ลำยอกลำไยได้ยาง หรือได้พืชพันธุ์การเกษตรในเรือกในสวนเป็นผัก อันนี้โยมก็ต้องคิดว่าเออ เราทำแล้วเราจะไปชงให้ใคร เราจะไปชงให้ตลาดไทย หรือจะไปชงให้โคราช ก็มีที่ชงอยู่นะ คือใส่รถบรรทุกไปแล้วก็ไปวางขายอันนั้นเขาเรียกว่าชงถูกที่ แต่ถ้าโยมได้จากพืชไร่พืชสวนแล้วไม่เอาไปขายไม่เอาไปชงที่ตลาดที่เขารับซื้อ โยมเอาไปทิ้งเสีย ถามว่าชงแบบนี้มันถูกหรือไม่ เขาก็จะคิดว่ามันบ้ามันมันบ้ามัน ดูมันทำที่ลงทุนไปเป็นหมื่นเป็นแสนดูมันชงไม่ถูกที่ไม่ถูกสถานไม่ถูกเวลา มันบ้าหรือเปล่าอันนี้ก็ใช้สมองคิดส่วนมากคนเขาให้หัวคิดมากันทุกคนแต่แล้วก็สัปดนไปคิดแบบผิดผิดทำให้คนอยู่ข้างเคียงนี้พลอยทุกข์กายทุกข์ใจไปด้วย ก็อยู่ที่สติปัญญาพูดไปแล้ว คนเราเกิดมาทำไมเขาเอาปัญญาให้มนุษย์มากก็เพราะให้มนุษย์นี้ช่วยเหลือจุนเจือ สิ่งที่ถูกที่ต้อง เมื่อใช้ไปแล้ว บ้านของเราครอบครัวของเราก็จะมีความสุข หมู่บ้านของเราก็จะมีความสุขตำบลของเราก็จะมีความสุขอำเภอของเราก็จะมีความสุข จังหวัดของเราก็จะมีความสุขทั่วโลกก็จะมีความสุขอันนี้มันแพร่สาขาออกไปข้างนอก แต่ว่าใจมืดบอดชงอคติก็ไม่สามารถที่จะเจริญไป ครอบโลกธาตุได้ อันนี้ก็พยายามพิจารณานะ ในฐานะเราเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในปีชงกันทุกคนทุกท่าน อาตมาพูดเรื่องปีชงให้คนอื่นกิน ความหมายของอาตมาเป็นดังนี้ คือชงให้ถูกคนถูกที่ถูกการถูกเวลา ชงแล้วคนนั้นได้รับประโยชน์จากปีชงของเรา ก็จะเจริญรุ่งเรือง ให้รู้ความหมายชงก็แล้วกัน อย่าไปชงให้คนอื่นอย่าไปชงให้มีอคติใดๆทั้งสิ้น ชงถูกที่ถูกเวลาถูกหน้าตาคนที่รับชง ก็จะเจริญรุ่งเรืองดังที่พูดมา ก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติ ไว้เพียงเท่านี้เจริญพร